ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการธรรมะสำหรับวันนี้ จะได้พูด มงคลข้อว่าทาน ซึ่งเป็นมงคลข้อหนึ่ง เรื่องทานนั้นเป็นเรื่องที่เข้าใจกันโดยทั่วไป พระพุทธองค์ได้ทรงสอนไว้ ในที่ มากแห่ง ในที่นี้ปรากฏอยู่ในมงคลสูตร แล้ว พระตถาจารย์ จนมาถึงยุคของ ท่านพระสิริมังคลาจารย์ ท่านได้ประมวลความอธิบายไว้ เพื่อให้เห็นความสำคัญของทาน ตามหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา ท่านทั้งหลายย่อมทราบดีว่าทานก็คือการให้ เป็นบารมีประการหนึ่ง <coughs> ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงบำเพ็ญ บารมีที่พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญนั้นมี10ประการ มีทานบารมีเป็นต้น และการบำเพ็ญคุณงามความดีต่างๆ ตามหลักในทางศาสนาก็จะยก ถึงเรื่องของทาน ขึ้นเป็นเบื้องต้น โดยมีหลัก3ประการว่าทานศีลภาวนา ให้ทานกัน เป็นการแสดงถึงความมีน้ำใจต่อกัน รู้จักเฉลี่ยแบ่งปันสิ่งที่ตนมีให้แก่บุคคลผู้อื่น ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น แต่ว่า เราทำเรื่องทานกันเสียจนชิน เพราะฉะนั้นบางคน มีการให้ทานอย่างเดียว เรื่องศีลจึงไม่ค่อยเข้าใจ ว่าศีลนั้นควรจะทำอย่างไร และภาวนานั้นมีแนวปฏิบัติอย่างไร ได้แต่ข้อทาน ยิ่งสังคมเมือง คนก็ยิ่ง หนักไปในเรื่องของทาน เรื่องของศีลและเรื่องของภาวนา ก็เป็นส่วนย่อยส่วนน้อยลงไป ที่จริงนั้นมีความสำคัญ ทั้งศีลและทั้งภาวนา และภาวนายิ่ง เป็นหลักที่สำคัญมาก เพราะเกี่ยวกับจิตใจโดยเฉพาะ ถ้าหากว่าได้ปฏิบัติบำเพ็ญได้ ครบ3ประการ ก็นับว่า ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ครบ3อย่าง แต่แม้จะไม่ได้ทั้ง3ประการ ปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งก็ยังใช้ได้ แต่สำหรับผู้ที่ ไปวัดทำบุญอยู่เสมอ ควรนึกว่าการบำเพ็ญคุณนางงามความดีนั้นไม่ใช่มีแต่ทานอย่างเดียว ทานนั้นเป็นสิ่งที่ทำง่ายโดยเฉพาะอามิสทาน เพราะเมื่อมีทรัพย์สินเงินทองแล้ว ก็สามารถที่จะทำได้ นี่เทียบกับเรื่องบุญกุศล3ประการ แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าเป็นเรื่องง่าย จนกระทั่ง สามารถที่จะไปบำเพ็ญได้โดยทั่วไป บางคนนั้น ไม่สามารถที่จะเฉลี่ย แบ่งปันทรัพย์สินเงินทอง ที่ตนมีหรือข้าวของที่ตนมีนั้น ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น เล็กน้อยนิดหน่อยก็ไม่สามารถที่จะทำได้ มีกิเลสตัวสำคัญคือมัจฉริยะแปลว่าความตระหนี่ ความตระหนี่คอยจะห้ามไว้ หรือ ถ้าจะพูดรวมก็คือความโลภ คอยที่จะห้าม ไว้ กลัวที่จะทรัพย์สินเงินทองจะสึกหรอ แม้ชีวิตล่วงกาลผ่านวัยไป สิ่งที่มีนั่นเหลือใช้เหลือสอย แต่ก็ยังมีโลภะ คือความโลภ ในทรัพย์สินเงินทอง ไม่อยากที่จะใช้จ่าย ทรัพย์สินเงินทองนั้น ไปในทางใดทางหนึ่งโดยเฉพาะในทางการกุศล จึง มีอยู่เสมอ ว่าผู้ที่มีทรัพย์สินเงินทองมาก ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองมาก แต่ก็ไม่สามารถที่จะเจียดจ่าย ทรัพย์สินเงินทองที่ตนมีออกไปให้เป็นประโยชน์ แก่ผู้อื่นให้เป็นประโยชน์แก่ ประเทศชาติบ้านเมือง ให้เป็นประโยชน์แก่พระศาสนา ตลอดถึงการ ส่งเสริมสนับสนุน สถาบันที่สำคัญคือพระมหากษัตริย์ มองเห็นแต่ที่จะกอบโกยเข้ามาเป็นสำคัญ เป็นอยู่ในใจอย่างนี้กันที่มาก บางคน ทำการกุศลอื่นๆ เหมือนกับว่าจะเป็นคนที่มี โลภะน้อย แต่กลับเอารัดเอาเปรียบ บุคคลผู้อื่น เห็นบางคนนั่นไปทำการของพระศาสนา เป็นองค์การกุศลบ้างเป็นองค์การ อย่างใดอย่างหนึ่งทางพุทธศาสนา แต่ตัวเองนั่นไม่ได้ทำ มีโลภะเป็นที่ตั้ง แล้วฉกฉวยโอกาส แห่งความเป็น ผู้ จัดการในเรื่องนั้นๆกอบโกยทรัพย์สินเงินทองเข้ามา อย่างตนเอง แต่ที่น่าสรรเสริญก็มีอยู่ บางท่าน เป็นทั้งเป็นผู้จัดการ เรื่องการกุศลต่างๆ ในทางศาสนา และเป็นทั้งเป็นผู้ให้ทานอีกด้วย ประกอบกองการกุศล แต่อย่างนั้นมีน้อย คนมองเห็นว่า ผู้นี้ คลุกคลีอยู่กับศาสนาก็ได้เปรียบแล้ว คนเชื่อเสียแล้ว แต่ที่จริงนั่น ก็มี สิ่งอื่น ที่ คอย กางกั้น ไม่ให้สามารถบำเพ็ญคุณงามความดี ก็มีอยู่มาก ที่เป็นอย่างนี้ ก็ พอที่จะทราบกันได้ว่า เพราะโลภะนั่นแหละเป็นสำคัญ โลภะเป็นเครื่องกีดกั้น เป็นเครื่องบันดาล ให้เป็นไปอย่างนั้น จึงควรที่จะได้ใคร่ครวญพิจารณากันให้ดี ในเมื่อ มีการ บอกบุญสุนทานให้ทำการกุศล ต้องดูว่า ผู้ที่ดำเนินการนั่นเป็นคนแบบไหน อย่าถือแต่เพียงยี่ห้อพอแล้ว ต้องดูให้ละเอียดละออ ที่ดีนั่นก็มี เพราะฉะนั้นเราใคร่ครวญให้ดีแล้วจะทำได้ถูกต้องว่าที่ไหนมีประโยชน์ แค่ไหนเพียงไรอย่างไร สามารถที่จะทำได้อย่างเต็มที่ เมื่อเรามีทรัพย์แล้ว ความโลภ อ่อนลงไป สามารถที่จะบำเพ็ญกุศลได้แล้ว เหลือเพียงแต่ว่าเราพินิจพิจารณาด้วยปัญญา อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ว่า วิจัยทานังทาตพัง พึงเลือกให้ ที่ว่าเลือกให้นั้นก็คือใช้สติปัญญาใช้เหตุใช้ผล ก่อนที่จะมีการให้ทาน ไม่ใช่ถือว่าเป็นการให้ทานแล้วเป็นใช้ได้ ขอให้ได้ให้ก็แล้วกันเป็นทานการกุศล จึงควรที่จะใคร่ครวญควรที่จะได้ใคร่ครวญกันให้ รอบคอบ ผู้ที่มีทรัพย์สินเงินทองมีศรัทธา หรืออย่างพูดแบบพระว่ามีกำลังทรัพย์ และมีกำลังศรัทธา แล้ว ก็เพิ่มกำลังอีกอย่างหนึ่ง คือกำลังปัญญา เป็นปัญญาพละ ศรัทธาพละนั้นกำลังคือศรัทธา และเพิ่มศรัทธา และเพิ่มปัญญาเข้า เป็นศรัทธาพละกำลังปัญญา ใคร่ครวญพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลแล้วจึงทำ ไม่ใช่ตนีแต่ไม่เป็นคนให้ง่าย ไม่เป็นคนส่งเสริมคนที่คอยฉกฉวยโอกาส เอารัดเอาเปรียบโดยประการต่างๆแล้วยังต้องดูอีก <coughs> ว่า เป็นผู้ที่ปฏิบัติ อยู่ในศีลในธรรมหรือไม่ เป็นผู้ที่เป็นสมณะชีพราหมณ์ ที่ดีควรแก่การบูชาควรแก่การรับทานหรือไม่ ก็ต้องพิจารณาอีกเหมือนกัน บางคนไม่ได้พิจารณาในเรื่องนี้ ถ้าพูดแบบหลักของพระเรียกว่าไม่ได้ ดูปฏิกาหก คือผู้รับ นั้นนอกจากเป็นสมณะชีพราหมณ์แล้วได้แก่บุคคลทั่วๆไปที่จัดการเรื่องการกุศล ดังกล่าวมาแล้ว มีทายกคือผู้ให้ และมีปฏิคาหกคือผู้รับคู่กัน ผู้ให้เรียกว่าทายก ผู้รับเรียกว่าปฏิคาหก คำว่าปฏิคาหกนี่โดยมากก็ไม่ค่อยคุ้นหูกัน แต่หมายถึงผู้รับผู้รับก็มีสมณะชีพราหมณ์ ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือพระเณร แล้วก็บุคคลอื่นๆอีก บุคคลที่รับนั้น สำคัญมาก เพราะว่าเป็นเหตุ แห่งความไพบูลย์ของทาน พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ปฏิคาหกจะเป็นบุญญาเขตนั้น ต้องเป็นปฏิคาหกที่ปราศจากโลภะ ปราศจากโทสะและปราศจากโมหะ บุญญาเขตก็เปรียบเหมือนนา กิเลสทั้งสามกองนั้นเปรียบเหมือนหญ้า ในนาที่รกด้วยหญ้า หว่านข้าวลงไปก็ไม่ได้ผล ไม่สามารถที่จะ เก็บเกี่ยวได้ตามที่ประสงค์ เพราะนานั้นเป็นนารกร้าง นารกร้างนี่สำคัญ ถ้าพูดถึงนาแล้วชาวนาก็ย่อมทราบกันดี ว่าเป็นอย่างไร แล้วก็ไม่มีใครที่จะกล้าลงทุน เสียสละ ข้าว ที่เป็นข้าวกล้าลงไปในนาที่รกร้าง ต้องเป็นนาที่ควรแก่การรับข้าวกล้า แล้วจึงปลูกลงไป แต่ว่า ปฏิคาหก คือผู้รับ ในพระพุทธศาสนานั้น เรามองยากไม่เหมือนกับต้นหญ้า ต้นหญ้าถ้ามองตัวกิเลสจริงๆก็มองยาก แต่มองคนนั่นพอมองออก ต้นหญ้าอยู่ที่คนนั่นเอง ถ้าหากว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็ส่งเสริม สนับสนุน ยกย่อง เป็นการให้ทานเพื่อ ให้กำลัง แก่ปฏิคาหกคือผู้รับนั้นๆแต่ว่าในสังคมเมืองนั้น โดยมากถือว่าฉันรู้จักกับองค์ไหน พระองค์ไหนเณรองค์ไหนก็พอแล้ว ไม่ได้พิจารณาไปถึง ปฏิคาหกคือ ผู้รับ ว่ามีหญ้าหรือเปล่า เมื่อทำไปแล้วก็เป็นเหตุให้ ไม่ได้ผลสมบูรณ์ ทานที่ตั้งใจให้นั้น ก็ตั้งใจดีแล้วแหละ แต่ว่าไปเกิด มีอุปสรรค คือหญ้าเสีย ได้แก่กองกิเลสทั้งสามประการคือมีราคะมีโลภะโทสะโมหะ ซึ่งเป็นเปรียบซึ่งพระพุทธองค์ทรงเปรียบไว้เหมือนหญ้า ผู้ที่มีศรัทธา มีใจดี เมื่อจะให้ทานในพระพุทธศาสนา จึงควรจะพิจารณาที่ผู้รับด้วย ทั้งนี้ก็ไม่ใช่หมายความว่า <coughs> เราจะรังเกียจเดียดฉันแต่ประการใด แต่ให้รู้จักเลือก อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า วิจยทานังสุกตัปปสัตถัง การเลือกให้นั้นพระสุคตเจ้า ทรงสรรเสริญ ดังที่ปรารภไว้แล้ว ว่าทานนั้นเป็นบารมีอย่างหนึ่ง ที่พระพุทธองค์ได้ทรงบำเพ็ญ เป็นบารมีประการแรก แล้วได้ทรงสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทานจึงเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องหนึ่ง ที่ผู้นับถือพระพุทธศาสนา